ไปตามกันต่อนะคะกับเรื่องราวดราม่าประเด็นร้อนค่ะที่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะจบลงอย่างไรนะคะสำหรับเรื่องราวของพิธีกรหนุ่มอย่างพีเคปิยวัฒน์และอดีตภรรยาคนสวยนะคะอย่างสาวโยเกิร์ตที่ว่าก่อนหน้านี้เองนะคะทางด้านแฟนสาวคนปัจจุบันของพีเคอย่างสาวมีเรียนค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความและฟันหลักฐานเด็ดแบบรัวๆนะคะถึงความผิดปกติของบัญชีการเงินฝ่ายชายค่ะที่เงิน10กว่าล้านเนี่ยหายไปใน2ปีทำเอาชาวเน็ตนะคะแห่โยงไปถึงสาวโยเกิร์ตทันทีอีกทั้งยังมีประเด็นนะคะที่ทางด้านของ พีเค เนี่ยได้ไปออกรายการเปิดใจค่ะกับรายการไทยรัฐทอล์กนะคะซึ่งบางช่วงบางตอนของรายการเองเจ้าตัวก็ได้มีการเผยและคุณผู้ชมบอกว่าเพิ่งได้กินจิ้มจุ่มนะคะไม่เคยสัมผัสมันไม่มีโอกาสที่เราเนี่ยได้ไปกินแล้วพอเราโสดนะคะมีเรียนเข้ามาเนี่ยเรามีโอกาสได้กินหมูกระทะเราก็เลยบอกเฮ้ยมันอร่อยจนกระทั่งนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของสาวโยเกิร์ตเองเธอก็ได้มีการออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนครั้งแรกถึงประเด็นดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นโดยทางด้านของโยเกิร์ตนะคะเธอก็บอกค่ะว่าตลอดเวลา10กว่าปีที่คบกันมาเนี่ยโยเพิ่งมาจัดการเรื่องบัญชีให้พี่พีเคแค่2ปีส่วนเรื่องที่มีคนออกมาแฉว่าภายใน2ปีเนี่ยเงินหายไป10ล้านทางด้านของโยเกิร์ตก็บอกนะคะว่าคือณตอนนี้โยไม่ขอพูดเรื่องที่บุคคลพาดพิงแล้วกันโยว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมไม่สะดวกที่จะพูดตรงนี้และนี่แหละคุณผู้ชมค่ะโดยทางด้านของเพจเจ๊มอย108เองนะคะก็ได้มีการเขียนสรุปนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ทางด้านสาวโยเกิร์ตเนี่ยได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์โดยเจ๊มอย108เนี่ยก็เขียนสรุปนะคะเอาไว้บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนสองคน10กว่าปีที่คบกันมาเพิ่งเข้ามาดูแลบัญชี2ปีหลังก่อนหน้านี้ไม่เคยยุ่งเรารู้จักกันมาน่าจะรู้จักโยดีเรื่องชีวิตคู่เป็นการตัดสินใจร่วมกันในทุก step ไม่มีการตัดสินใจที่ยึดพื้นฐานของคนใดคนหนึ่งถ้ามีการฟ้องร้องถ้าพี่พีเคมีข้อสงสัยถามกันได้โยยินดีและพร้อมมากๆที่จะไขข้อสงสัยของพี่พีเคผู้หญิงคนนั้นบอก10ล้านที่หายไปโอนเข้าบัญชีส่วนตัวโยขอไม่พูดเรื่องที่บุคคลที่3พาดพิงละกันเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนะตอนนั้นมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเป็นเรื่องของคนสองคนทุกครั้งที่โอนเงินตอนนั้นก็ตัดสินใจร่วมกันในฐานะผัวเมียส่วนเรื่องมีคนกล่าวหานะคะว่ายักยอกก็ตกใจแต่ขอไม่แสดงความคิดเห็นใดๆที่บุคคลที่3พาดพิงขอให้เป็นเรื่องของโยกับพี่พีเค ส่วนเรื่องข้อตกลงเนี่ยสาวโยเกิร์ตก็บอกนะคะว่ามีอยู่จริงเห็นชอบร่วมกันตามคำพูดที่ให้ในรายการเขาเต็มใจยินดีส่วนเรื่องได้หรือยังเนี่ยขอยังไม่ให้รายละเอียดเราอยาก move on นะคะอยากให้เรื่องนี้จบลงต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของเขาอยากให้พี่พีเคเนี่ยมีความสุขกับชีวิตที่เขาต้องการซึ่งนี่แหละคุณผู้ชมค่ะบทสรุปนี้ของเจ๊มอย108นะคะที่ได้มีการออกมาสรุปเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของสาวโยเกิร์ตทางด้านฝั่งของทนายเจมส์เองค่ะก็ได้มีการแชร์บทสัมภาษณ์ดังกล่าวนี้ของสาวโยเกิร์ตนะคะมาที่หน้า Facebook ส่วนตัวของตัวเองพร้อมกับมีการเขียนข้อความใส่เอาไว้อีกด้วยบอกว่าแต่ละคำตอบของน้องแสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่ดีมากๆไม่จำเป็นต้องพาดพิงคนอื่นครั้งหนึ่งเรื่องทั้งหมดเคยเป็นเรื่องส่วนตัวของคนสองคนที่คบกันเป็น10 ปีเก่งสวยเลิศเชิดโสดให้ผู้ชายเสียดายเล่นและก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะในเวลาต่อมาเองค่ะทางด้านของทนายเจมส์นะคะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแชร์บทสัมภาษณ์ของสาวโยเกิร์ตอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการกินหมูกระทะซึ่งทางด้านของทนายเจมส์เองนะคะก็ยังได้มีการเขียนข้อความใส่เอาไว้อีกด้วยบอกว่านักข่าวถามเคยกินหมูกระทะไหมโยหัวเราะลั่นก่อนตอบสวยๆว่าอร่อยนะแต่ละหมัดคมกริบหนักแน่นเชือดแบบนิ่มๆนี่มันใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งชัดๆซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้นะคะที่ทางด้านของทนายเจมส์เองออกมาเคลื่อนไหวนะคะแชร์บทสัมภาษณ์ของสาวโยเกิร์ตออกมาผ่านช่องทาง Facebook แบบนี้เนี่ยต้องการจะสื่ออะไรหรือว่าหมายถึงใครหรือเปล่าซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวของทนายเจมส์ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายนะคะบางคนเนี่ยก็บอกว่าจริงค่ะไม่แน่เปลี่ยนมากินส้มตำบักหุงเด้อชอบคำพูดคำตอบมากๆค่ะแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆนะคะที่บอกว่าเหมือนกับคำที่ได้ยินบ่อยๆว่าผมไม่เคยรักใครเท่าคุณเลยน้องโยฉลาดตอบสั้นๆแต่หนักหน่วงผู้ชายกะล่อนจำไม่เคยได้ว่าคุยอะไรกับใครไว้ซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายจากเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวนี้ของทนายเจมส์ค่ะ